ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตราคา บิทคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้นะเป็นวัน ขึ้นเดือนใหม่นะครับ ปิดแท่ง มันของเดือนกันยายนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแท่งมันกันก่อนนะครับ คือก็ลุ้นอยู่นะครับว่า เอ้ย ปิดขึ้นไปสวยๆหน่อยนะครับ ปรากฏว่ามันไม่สวยด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็ยังก็ยังสวยอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเลวร้ายนะครับ แต่ว่าที่คิดไว้เนี่ย ก็อยากจะให้ปิดแบบ แถวสัก หกหมื่นสี่พันหกร้อย ห้าร้อย โซนๆนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนกึ่งๆ engulfing นะครับ แต่แท่งนี้นะครับก็ดูมีความใกล้เคียง piercing อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ไส้ในมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เอาเป็นว่าลุ้นๆนะครับ ว่าจะเป็นชุดกลับตัวได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับก็อยากจะให้ดูในอดีตเทียบเคียงกันก่อนนะครับ แท่งมันหน้าตาประมาณนี้นะครับ เจอได้ตรงไหนบ้างนะครับ ก็คือมีแท่งหน้าแดง แท่งหลังเป็นเขียวนะครับ มีตรงนี้นะครับ ถ้ามองว่าชุดนี้จบแล้ว A นะครับ มองเป็น A B C ตรงนี้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ ก็คืออาจจะ sideway down ลงมา หรือออกข้าง ออกข้างไป ค่อยๆลง แล้วก็ค่อยขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นไปได้อยู่นะครับ ไม่รู้เลยว่าออกอีท่านี้ไหมนะครับ ค่อยๆตี curve อย่างนี้นะครับ ขึ้นไป อ่ะ อันนี้ scenario หนึ่งนะครับ ก็ตรงเนี้ย มันก็เสียวๆตุยๆนะครับ แต่เราก็เล่นกันในไส้ในนะ ในแท่งมันเนี่ยมันหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือแท่งถัดมาเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นได้อยู่นะครับ ก็คือเราทยอยรับ แล้วก็เดี๋ยวไปถึงจังหวะเหมาะสมเราอาจจะต้องปล่อยของอะไรเงี้ยครับ ก็ว่ากันไปเนาะ อ่ะ ทีนี้นะครับ ในแท่งมันตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองสังเกตแท่งถัดมาดูนะครับ หน้าตาพอมันคล้ายๆนะครับ มาเลียๆตรง อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ก็ แท่งถัดมามันแทงไส้ลงมานะ ก็คือ จังหวะเหมือนจะคล้ายๆตอนนี้นะครับ ก็คือปิดแท่งนะครับ เปิดแท่งใหม่มาลูดลงล่างก่อน แล้วดึงขึ้นบนนะครับ แล้วก็ลูดลงตรงนี้นะครับ เนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นแท่งนี้นะครับ ในหนึ่งเดือนเนี่ยก็มี การทุบการอะไรเงี้ยอยู่เยอะอยู่นะครับ ฟืดฟัดฟืดฟัดอยู่ในนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องย่อยแล้วก็มาเล่นใน time frame ย่อยๆกันนะครับ ทีนี้นะครับมีแท่งอื่นอีกไหมนะครับ ที่คล้ายๆหรือมีความใกล้เคียงนะครับ ก็ จังหวะตรงนี้นะ มีแท่งนี้แต่แท่งนี้เนี่ย ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าแท่งนี้มัน ปิดแล้วมันกินนะ มันกินเหนือนะครับ ตัวแท่งเขียวเนี่ยมันกลืนตัวแท่ง แท่งแดงไปนะครับ ก็ไม่เหมือนเนาะอ่ะ คือถ้าถ้าปิดกลืนเนี่ย ผมจะเอาตัวนี้มาเทียบเคียงนะครับว่า bull run จะมาแล้วอะไรเงี้ยนะ แต่ตอนนี้มันตุยตุย <laughs> นะ อ่ะ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ไม่มีนะ ก็หมดแล้วมั้งสำหรับคู่ ยู เอส ดี ซี นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปทยอยหากันดูเองก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ผมก็มอง มันจะจบแล้ววันนี้ มันเร็วไปนะ <laughs> ขึ้นขึ้นต่ออีกสักดอกได้ไหมอ่ะ โอเคนะครับสำหรับ time frame month นะครับ ก็คงมองได้แค่ประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใน time frame week กันนะครับ ใน week นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ มีสัญญาณอันนึงนะที่เป็นสัญญาณอันดีนะครับ ก็คือตัว stochastic นะ ขึ้นมายืนเหนือ ห้าสิบ ได้นะครับ ตรงนี้นะก็ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับ มันปิดแท่งเมื่อวานเนาะ แล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เริ่มจีบๆนะครับ ถ้าคอร์สขึ้นตอนอยู่เหนือน้ำเนี่ยก็ so strong นะครับ ตัวนี้นะ คล้ายๆจุดตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็เนี่ยมันเริ่มแบบ ทยอยซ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 อยอยู่แถวนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะที่เกิดบูมนะ มันอาจจะมีคืนบูมแถวๆนี้นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่ามันขึ้นมาเยอะนะครับ มันขึ้นมาเขียวมาเรื่อยๆนะครับ มันก็ต้องมีพักตัวมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ ผมลุ้นอย่างนี้นะครับ ว่าแท่งนี้นะครับ แท่ง week แท่งนี้นะ จะลูดลงมาสักพักหนึ่งนะครับ มาชน อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ของ Time Frame Week นะครับ ก็แถวประมาณ หกหมื่น ต้นๆนะ อันนี้แค่ดีไซน์ไว้ก่อนนะครับ คือไม่อยากจะให้มันหลุดลงมาต่ำกว่า หกหมื่นสองพัน แหละนะ แต่ว่าถ้า scenario มันหลุดลงมาเนี่ย แถว หกหมื่น ต้นๆ หกหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย ก็น่าสนใจนะครับ มาแย่ฟึบแล้วก็ยิงขึ้นนะครับ อยู่ใน week นี้นะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ แต่ถ้ามันปิดแดงเข้มๆนะครับ ลงเรื่อยๆนะ แดงเข้มๆนะ แท่งถัดมามันก็น่าจะแดงต่อนะครับ ก็ให้ทำใจไว้ก่อนนะครับ โอเค มาดู time frame day นะครับ day เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพื่อน ก็ <coughs> มันเป็นแท่งแดงที่แบบ เฮ้ย กระชากวิญญาณนะ เพราะว่ามันมันยาวมากนะครับ ก็ผิดที่ผมคาดไว้ <laughs> ค่อนข้างเยอะนะ ผมกะว่ามันลงมาสัก หกหมื่นสี่พัน นะ แล้วก็พอแล้วนะครับ อันนี้มาเล่นสั้น หกหมื่นสองพัน กว่าๆเลยนะ เล่นแบบ โอ้โห เฮ้ย มันจะจบเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ลุ้นๆกันดูนะว่าเนี่ยมันมาชน อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ใน Time Frame Day นะครับ อ่า มันเริ่มเลียๆนะครับ แท่งนี้อาจจะมีแท่งวันนี้แหละนะครับ อาจจะมีแบบแท่งแทงไส้นะครับ แล้วก็ค่อยยิงขึ้นหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับ ใน Time Frame Day เนี่ย Stochastic นะครับ หักหัวลงเรียบร้อยนะครับ แต่ Sto ของ time frame สาม month นะเออว่ะผมลืมพูดไปนะ เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังสุดเลยแล้วกันเนาะ สาม month เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ไอ ไอเส้นฟ้านะเป็นเป็นสาม month นะมันเพิ่งปิดแท่งไปเมื่อเช้านี้แหละนะครับมันขึ้นกลับไปอยู่ในโซน overbought นะครับเพื่อน เฮ้ย น่าสนใจนะว่า อ้าวมันขึ้นไป overbought มันก็อาจจะมีสะบัดได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนๆพูดแล้วนะไปดูสาม month กันก่อนนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นคู่ ยู เอส ดี ธรรมดาแล้วกันเนาะกราฟมันจะได้ยาวหน่อยนะครับ โอเค ในแท่งสาม month นะครับนี่นะสาม month เนี่ย มันขึ้นไปอยู่ในโซน overbought เรียบร้อยนะครับในแท่งนี้เนาะ ก็ มันมันยังวิ่งกันอีกสาม month นะเพื่อนๆก็เรียกว่าในสาม month เนี่ยน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่นะครับมีโอกาสที่มันจะดีดขึ้นไปได้อยู่นะครับก็ตัวนี้นะเริ่มเข้าโซน overbought นะครับก็เรา อาจจะต้องมา วางแผนกันดูนะว่ามันจะพุ่งขึ้นต่อไปได้อีกสักเท่าไหร่นะครับไปถึง แปดหมื่น ไหมหรือไปถึง หนึ่งแสน หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอลุ้นกันดูนะครับก็เดี๋ยวรออดใจอีกสามเดือนนะอ่ะประมาณนี้นะ เฮ้ยสามมันดูดีนะสามมันเนี่ยดูขึ้น overbought นะครับแต่ว่ามันเป็นเอฟเฟกนะมันขึ้นมานานนะครับก็อาจจะต้องวิ่งต่อไปในโซน overbought นี่แหละนะครับแต่มีข้อสังเกตอันหนึ่งนะครับ หนึ่งมันกับสามมันมัน cross กันแล้วนะครับแหมมัน cross กันตรงเนี้ยไอ้ส้มกับไอ้ฟ้านะครับ มัน cross กันนะก็ แนวโน้มเนี่ยระยะยาวอาจจะมีต้องมีลงนะครับมันก็เสียวๆนะอันนี้แต่ว่า โซนเก่าๆนะครับมันก็มีนะที่มัน cross กันแล้วมันก็งัดขึ้นต่อนะครับอ่าก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับผมลุ้นนะครับว่าให้มันเป็นเหมือน cycle ตรงนี้นะครับเพราะว่านับ cycle แล้วเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากนะครับก็รอรอลุ้นกันดูนะว่าเอ๊ะมันออกท่าไหนนะออกเป็นท่าเดิมหรือท่ายุคกลางหรือยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นๆกันดูนะครับเนี่ยนะตอนที่มัน cross ลงตัวนี้ใจหายไปแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดมันมัน เขียวขึ้นมาปึ๊ดนะครับอ่ามันก็จะวิ่งเลียๆคู่ๆกันนะครับตรงนี้นะ แท่งมันจมไปนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับตรงนี้นะ ก็คือ มันแดงๆนะครับแท่งแดงแท่งนี้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บตามมาด้วยคุณแท่งเขียวเขียวมโหฬารนะครับทำให้ แท่งมันกับสามมันนะมันดีดขึ้นต่อนะครับก็ลองลุ้นกันดูนะครับตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราย่อยไปใน time frame day นะครับ day เนี่ยที่เราคุยกันว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับก็มันก็ไม่สวยจริงนะครับมันก็มีอาการหักหัวหักคอลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับมันพร้อมที่จะดีดขึ้นได้เสมอนะครับถ้ามันเป็น bull run จริงๆนะมันพร้อมเสมอแต่นะครับตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะดีแล้วตรงที่ว่า อ๋อมันปิดทับเส้น trend line ตัวนี้นะครับผมเลยว่าโหมัน เอ่อ มันเสียวแล้วกันเนาะ มันขึ้นมาแบบเฉียงๆเนี้ย พอมันหักลงมานะ มันลูดเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นแนวย่อนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ volume profile ใน time frame day นะ มันไปกระจุกอยู่แถว ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับ ผมเลยมองว่าจุดตรงนี้นะ ถ้า เอ่อ ถ้าดีดขึ้นได้อาจจะขึ้นแล้วลงต่อนะครับ ตรงนี้นะ มุมมองก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแนวแนวนี้ไปนะครับ แต่ทีเนี้ย ก็มีชุดนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาลองพิจารณากันนะครับ อาจจะลงมาหนึ่งทีนะครับ ทำเป็นเสายึดไว้ แล้วก็ยิงขึ้นก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ ขึ้นกับสภาพจิตใจแล้วนะครับ ผม ผมเองคงยังไม่ได้รับต่อนะครับ วันนี้คือเมื่อวานรับไปแล้วนะครับ หนึ่งไม้นะ วันนี้เดี๋ยวพักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมารอดูทรงของ Time Frame Day อีกทีหนึ่งนะครับ Timing นะครับ ผมกะคร่าวๆไว้นะครับว่าช่วงนี้บางทีมันอาจจะ sideway ออกข้างนะครับ นับ gap แล้วเนี่ยก็ เลย ยี่สิบสอง ตุลาไปเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับ ก็ผมคง ต้อง รอดูนะครับ อันนี้นะ พูดแล้วก็อื่นๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็หรือว่ามันจะจบชุดแล้วแล้วก็ ย่อนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นไปเป็น A B C นะครับ ตรงนี้ หรือว่าจะเป็น หนึ่ง A B C อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันก็มีกรอบมีเป็นแนวต้านนะครับ เป็นแนวต้านกรอบอยู่ตรงโซนตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้คนน่าจะ ถ้าเกิดทะลุไปได้นะ อีกสักรอบหนึ่งนะ มันน่าจะพุ่งพุ่งจวดนะครับ ฟึดอย่างเงี้ยขึ้นไปนะครับ ก็ผมรอ timing นะครับ เอาเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็น่าจะกลางๆไปปลายเดือนตุลานะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องค่อยมาเริ่มรับใหม่นะครับ รอบนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจบ loop แล้วไหมนะครับ มันดูแบบลงสเข้มเลยนะเมื่อวานนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่า time frame day นะ Sto cross ลงล่างนะ ดูไม่ค่อยสวย แมค ดี จีลงใกล้จะตัดโอจอดนะครับ ก็เสียวๆนะครับ อินดี้ทุกตัวบอกว่าขายเพื่อน <laughs> ขายเพื่อน <laughs> นะ ก็ <laughs> ทำใจยากนะ <laughs> รับมาซะเยอะ <laughs> โอเค ถัดมานะเอามาย่อยดูใน time frame ซี เอช นะครับ ซี เอช เนี่ยก็เสียเสียทรงไปแล้วนะครับ ทรงไม่ดีแล้วนะครับเพื่อนเนี่ยนะ หลุด trend line นะครับ ก็รอลุ้นนะครับ รอลุ้นจังหวะหนึ่งนะครับ ก็คือ Sto ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ลงมา overbought นะครับ ตรงนี้นะ ก็ใกล้แล้วนะเพื่อน ไม่ใช่ใกล้นี่ มันลงมา โอ้ย oversold พูดผิดนะ ลงมา oversold เรียบร้อยนะครับเพื่อน ตัวนี้นะครับมันหลุด trend line เรียบร้อยนะครับเพื่อนตรงแถว หกหมื่นสี่พัน นะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะอ่าเรายืดยืดมาแล้วเท่าไหร่นะมันหลุดแล้วนะครับเพื่อน ตัวนี้นะครับก็ยังมี จุดยึดเหนี่ยวจิตใจอันหนึ่งนะครับ ก็คือ มันยัง ยก low อยู่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะก็อ่าเป็นจังหวะจริงๆ ก็เป็นจังหวะให้รับแหละนะครับ ก็อาจจะต้องมาตีเป็นชุด สี่ ชั่วโมงตรงนี้นะครับ ว่าเอ๊ะมันจะย่อไปตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับก็ลงมาที่เป้า ศูนย์จุดสามแปดสอง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมีเป้าล่างอยู่นะครับ หกหมื่นสองพัน กับ หกหมื่น นะครับ ถ้าตีใน time frame ซี เอช นะครับ มีโอกาสหล่นลงมาในช่องตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะ ก็ถ้า ใครยังไม่ถึงทุนนะครับ ก็ คือใครรับมานะครับ แล้วยังแบบยังยังถือไว้อยู่นะครับ ก็ผมว่าก็ลุ้นนะครับ มันมีลงแล้วเดี๋ยวมันต้องดีดสักหนึ่งทีนะครับ เนี่ยจังหวะ ซี เอช ขึ้นไป overbought อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่า break high ไหม ถ้า break high ก็ดีไป ถ้าไม่ break high นะ ผมว่าอาจจะต้องเผ่นนะครับ ใน loop นี้นะ ก็เสียวๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ ตุยๆนะ มีความตุยนะครับ เพราะว่า day มันหัวทิ่มลงนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ เราถ้าเราเอาตาม strategy โซนตรงนี้ก็สามารถรับได้ หนึ่งไม้นะครับเนี่ยนะ ซี เอช จิ้มแล้วนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ซี เอช นะครับ ลงมาไดล่างนะครับเนี่ยนะ ก็ใกล้ๆจิ้มแล้ว แต่ แมค ดี ดันนะครับ ดัน <laughs> ดันหัวทิ่มด้วยนะครับ ก็ตรงนี้นะ เป็นจังหวะวัดใจนะครับ ว่ามันจะดีดขึ้นเลยไหมนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดู มา เรามาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง time frame หนึ่ง ชั่วโมงวันนี้นะครับ คือเมื่อวานนี้นะ ก็เราคุยกันไว้นะครับว่า ตัว time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ไม่ควรหลุดโซนนี้นะครับ เนี่ยนะ ยังตีไว้อยู่นะครับ หกหมื่นสองพันห้าร้อย สี่ร้อย ตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามันหลุดลงมานะ ผม cut เลยนะ อันนี้บอกเลยว่า อืม ก็เอาตามแผนนะครับ แผนการผมประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป คัดบางส่วนนะ ไม่ให้คัดหมดเลยนะครับ คัดบางส่วนก็คือจริงๆก็คือ ที พี บางส่วนออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเอาเงินที่ ที พี มานะครับ มารอรับใหม่ได้นะครับเพื่อนๆ มีจังหวะให้เล่นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะ ก็ลองตีตรงนี้มันแบบ มันสุดทางมาแล้วอะเพื่อนๆลองตีดูนะอ่ะถ้าตีชุดนี้นะ ที่คิดคิดไว้นะ หกหมื่นสามพัน หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นสองพัน ตรงนี้หมดหมดกันนะครับ หมดแผงนี้อ่ะเดี๋ยวเรายืดนะครับ ลงมาถึงสิ้นสุดด้านล่างของมันครับ ก็ มันลงมา โอ้โห แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จากชุดนี้นะครับ ก็เรียกว่า ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้นะ มันเริ่มเริ่มมีแบบออกแนวว่าอยากจะฟื้นนะครับ ผมลุ้นนะครับ ตรงนี้นะครับว่าตัวเนี้ยเอาลงมันเป็นแค่ชุด A พอนะครับ ก็ชุด A นะครับ จะตีประมาณอย่างนี้นะครับว่า อ่า A B ตัวนี้เป็น C นะครับ ซึ่งได้ลองตีดูแล้วแหละนะครับว่า A ถ้าตีเป็น extension ลงไปนะครับ อึ๊บ A B C อ่ะ ตรงนี้นะ ผมก็คิดว่าตอนแรกนะ หกหมื่นสามพันสามร้อย เนี่ย น่าจะรับอยู่นะ ปรากฏว่ามันหลุดลงไปเพิ่มนะครับ เป็น หกหมื่นสองพันแปดร้อย อาจจะทำให้เรามองว่า เอ๊ะ เฮ้ย คิดผิดบอกวะนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้นะ คัดจริงนะ บอกเลยนะครับ ก็ <laughs> รอลุ้นกันดูนะ แต่จริงๆ เริ่มผมอะขายออกตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็รับเข้าไปจ่องหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ทำตาม strategy นะ ผมก็ค่อยๆรับ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้ผมพักไว้ก่อนแล้วแหละนะครับ ก็รอรอดูมันเคลื่อนที่ก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะมันมันจะเป็นการย่อของของ loop ใหญ่ตรงชุดนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมไม้รอไว้สำหรับเนี่ยมารับแถวสัก หกหมื่นสองพัน หกหมื่น โซนนี้นะครับ ก็ <coughs> เป็นราคาน่าสนใจนะครับ ผมรอเป้าล่างเลยเนาะ ว่าเดี๋ยว overtrade นะครับ เพราะว่ามีของอยู่บางส่วนอยู่นะครับ ตรงนี้นะ ก็ ผมวิเคราะห์ได้แค่ประมาณนี้นะครับ คงไปตี loop เป็น loop ของ สี่ ชั่วโมงแทนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็รอดูนะ รอดูมันเคลื่อนที่นะครับ ก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ สี่ ชั่วโมงนะ เออ รอ รอรับของ นะ มี มีจุด จุดแวะเติมน้ำได้นะ ประมาณนี้นะครับ จุดเติมมาให้อยู่ใกล้แล้วนะครับ โอเค วันนี้เอาแค่ Bitcoin พอนะครับ ก็คลิปยาวแล้วนะ ก็สรุปท้ายคลิปอย่างนี้นะครับว่า ปิดแท่งมันแล้วนะครับ แท่งมันเนี่ยเหมือนจะดูดีนะ แท่งสามมันก็ดู sto นะ ขึ้นไปอยู่ในโซน overbought แต่ทีนี้นะครับ มันเป็นแท่งสามมันเนาะ มันมีอะไรอยู่ไส้ในค่อนข้างเยอะนะครับ มันต่อสู้กันในสามมันเนี่ยมันนานนะครับเพื่อน ก็เอาเป็นว่าผมแนะนำว่ามา มาลองย่อยใน time frame หนึ่งชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วเราก็ทยอยเล่นกันอยู่ในนี้แหละนะครับสามมันนะเป็นตัวควบคุมนะครับ มองว่าเอ้ยมีโอกาสยังขึ้นได้อีกดอกหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งมันนะครับหนึ่งมันเนี่ยปิดเนี่ยออกแนว piercing หน่อยๆนะครับ ก็ลุ้นในแท่งหน้าๆนะครับว่าเขียวต่อเขียวต่อนะครับ ทีนี้ time frame week นะครับ week เนี่ยเป็นสามทหารเสือดูดีมากนะครับ ก็ ช่วงนี้อาจจะมีการย่อหน่อยนะครับ ถ้าใครเล่นใน time frame week ก็ลอง ตี retracement ทั้งชุดนะครับ แล้วก็มาทยอยวางแผนรับอยู่ใน time frame week ก็ได้นะครับ time frame day ดูไม่ค่อยดีนะครับ ก็เป็นการ confirm นะ ผมคิดว่า มันน่าจะมีเป็นการย่อนะครับของ time frame week นะครับ ในช่วงเดือนตุลาช่วงแรกๆ ตอนนี้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะ sideway ออกแนว sideway down นะ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นการเดานะ ก็ผมก็แค่คาดการไว้นะครับว่าเอ้ยมันน่าจะ sideway นะครับ timing นะ ผมตีคร่าวๆไว้นะ ก็น่าจะเกินหลังครึ่งเดือน ถึงจะค่อยๆทยอยเริ่มขึ้นนะครับ เริ่มมีการกลับตัว วันนี้นะครับ strategy ของผมก็คือผมทับมือแล้วนะครับ ก็ ที่มีอยู่ก็คือ run trend ต่อนะครับ ถ้ามันไปต่อเราก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนถ้ามันรูดลงมา ผมก็มีจุด cut ที่ชัดเจนนะครับ ก็ลองเพื่อนๆลองเอาไปทำเป็นแผนของตัวเองกันดูนะครับอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง iPitch Studio นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะ Everyday Trade นะครับ แล้วก็ พี ที Computer ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม ไปแล้ว